อุทวจนะชุดก้าวย่างอย่างพุทธมนุษย์เป็นอันมากได้ยึดถือเอาที่พึ่งผิดผิดมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากถูกความกลัวคุกขามเอาแล้วย่อมยึดถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีบ้าง ว่าเป็นที่พึ่งของตนของตนนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันทําความเกษมให้ได้เลยนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นนั้นเป็นที่พึ่งแล้วย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว เห็นอริยสัจท,ทั้ง4ด้วยปัญญาอันถูกต้องคือเห็นทุกข์เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกข์และเห็นมรรคประกอบด้วยองค์แปดอันประเสรศิฐซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบประงับแห่งทุกข์นั่นแหละคือที่พึ่งอันกเกษม นั่นคือที่พึ่งอันสูงสุดผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้วย่อมหลุดพน้นไปจากทุกทั้งปวงได้แท้